โอเคใกล้ถึงแล้ว มีอะไรบ้างแถวนี้ ลาเทส โอเคไม่มีอะไรนะ ไปแล้วเข้าเลย อ่ากระสาขาวสวยงาม
One is most impressed. The path that leads through this abode defies those of ordinary abilities.
เจ้า วังวนเมคาบังอาจ ปากเข้ามายังสำนักได้ พวกเจ้าก็ใช่ย้อนนะ ใช่ย่อยนะ นี่กระสาหรือกระเรียน เนี่ยดูเหมือนเหมือน
The one before you is the Adeptus Cloud Retainer.
กระเรียน หรือกระ สา
Now speak of the matter which brings you here.
ข้า นั้นคือเจ้าวังวนเมคา พวกเจ้ามีเหตุผลอันใด รีบแจ้งมาบัดนี้ สำนักนี้ท่านเป็นคนสร้างเองเหรอ กับดักของสำนักท่านเป็นคนสร้างเองเหรอ คือเรียกกับดักเหรอ อืม ปริศนามากกว่าเนาะ โอเค กับดักของสำนักท่านเป็นคนสร้างเองเหรอ
You surmise correctly.
แน่นอนสิ
In fact,
เทคนิคการสร้างกับดักของข้านั้นแม้แต่
even Guizhong and Rex Lapis themselves
กุยจงและราชาแห่งหินเห็นเข้าก็ต้องชมเชยข้า
found one's technological accomplishments to be worthy of.
This place is huge,
สำนักยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ท่านอยู่คนเดียวเหรอ
and there are so many mechanisms.
อีกอย่างยังมี
Do you really have this whole place to yourself?
กับดักเต็มหมด เลย
What's it even for?
ท่านอยู่คนเดียว เพื่อจะวิจัยการสร้างกับดักงั้นเหรอ
Did you build it as your private mechanism workshop or something? It's just like the stories say.
เหมือนใน ตำนานเลย
The Adepti leave the human world,
เซียนหลบหนีจากมนุษย์โลกและอาศัย
find somewhere to go be a hermit, and then they research and invent all these.
อยู่ในที่ลับ วิจัยสิ่งสุดยอดต่างๆ
One is simply not partial to the tedium of social interaction
เซียนอย่างข้า เพียงแค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นซับ ซ้อนเกินไป
and wish to find some peace and quiet.
อยากหาที่สงบสงบ
Find it one did.
อยู่อย่างสงบได้ไม่นาน พวก เจ้าก็นำ
Shortly after which you arrived bearing your...
Sigil of Perfection มา
But enough.
เอาเหอะ เอาเหอะ
State the matter which brings you here at once.
พวกเจ้ามี เหตุอันใดรีบแจ้งมา อย่ารบกวนเวลาพักผ่อนข้า
You have disturbed the tranquility of this place for long.
นโยบายอธิบายสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในลี่เย่อย่างละเอียด
Rex Lapis.
ท่านราชา
Assassinated?
ท่านราชาถูกลอบสังหารเหรอ
How can this be?
ทำทำไมเป็นแบบนี้ไปได้
Such a
ใครกล้า
heinous crime!
บังอาจ
Who would dare?
ทำบาปร้ายแรงนี้ลงไป
The notion is so preposterous as to be unbelievable.
ช่างเหลวไหลสิ้น ดี ไม่อาจเชื่อได้ ข้าจะทำการตรวจสอบให้ชัดเจน
Perhaps one shall quash Liyue first,
ไม่ ไม่สิ ข้าทำการปราบเมืองลี่เย่ก่อนแล้ว
then convene with the other Adepti.
รอเหล่าเซียนพร้อมหน้ากัน <laughs> ฮะ
Wait, what?
หรือ
Did you just say squash Liyue Harbor?
เดี๋ยว ก่อนอะไรคือปราบเมืองลี่เย่
Are you seriously gonna wipe out the whole city?
เหรอ ท่านจะทำลายทั้งเมืองลี่เย่เหรอ
Only a response of sufficient magnitude
เพียงแค่จะใช้ ทริคสายฟ้าเกรงว่าจะมีปัญหาอะไรอีก
can negate the possibility of further incidents.
ท่านไม่ควรคุ้มครองมนุษย์หรอ
It is as you say.
ใช่ แต่บัดนี้ท่านราชาถูก ลอบสังหาร
But if Rex Lapis has indeed been murdered,
ลี่เย่ก็อยู่ในช่วงอันตราย หากไม่ ปราบในเวลา
then Liyue is in great peril.
นี้ หายนะ อาจใกล้ขึ้นอีกขั้น
To delay in quashing the threat, it is precisely because one does not wish to see further suffering
ข้านั้นไม่อยากจะ เห็นทุกข์ยาก แผ่กระจายไปทั่วทั้งแผ่นดิน
that exceptional measures are deemed necessary at this exceptional time.
ถึงช่วงเวลานี้จึงต้องใช้ วิธีเด็ดขาดไงล่ะ
Yikes! Quick!
ว้าว รีบหาทางแก้ไขเร็ว
You gotta think of something! She wants to squash Liyue flat!
เซียนท่านนี้ จริงจังแล้วนะ
And it doesn't seem like she's bluffing!
เขาจะไป ปราบทั้งเมืองลี่เย่แล้ว นะ ฉันถวายของแล้วนะ ตามพันธสัญญา
Exactly what Paimon was gonna say.
จริง ด้วยของอร่อยที่พวก เราทำไว้เยอะแยะ
We made all that delicious food and gave every last bit of it to you.
เลย ให้ท่าน ทั้งหมดเลย
We were hoping you might help Liyue out,
พวกเรา มาเพื่อเชิญท่าน ปกป้องเมืองลี่ เย่ไม่ใช่
not wipe Liyue out.
ไม่ได้มาเชิญให้ท่านไปปราบนะ
Or at least let's, you know,
อย่างน้อย ท่านควรฟังความคิดเห็นคนอื่นหน่อยไหม
discuss it first. Can't hurt for you to get a second
Contract?
พันธ สัญญา
A cruel irony that you should appeal to the notion
เทพแห่งพันธ สัญญาถูกลอบสังหารแล้ว คำคำน
after the merciless murder of the god of contracts himself.
ี้ คำคำนี้ไม่ฟังดูประชดประชันหรอ
The people of Liyue seem quite content
เหล่า มนุษย์ในลี่เย่มักจะลืมพันธสัญญา
to dispense with their contracts.
และ ชอบบิดเบือนความจริง แต่ว่าพวก
Nevertheless,
เจ้ามาเชิญข้าในนามพันธสัญญา
since you come here in the name of contracts, far be it from one to abandon one's own contract, least of all when you come bearing a sigil of permission.
ข้าก็ไม่อาจมองข้าม พันธสัญญาไป อีกอย่างพวกเจ้ายัง ถือ Sigil of Permission เออ ท่านราชา
Rex Lapis infused these sigils with adeptal power when he first cast them.
หล่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้น มาและเคยเสก พลังเซียน เข้าไป เพื่อช่วยให้มนุษย์ ชนะสงคราม
That power once aided humans, and most of the sigil's power has long since worn off.
แต่บัดนี้ พลังเซียนนั้น เหลือน้อย มันจึงเป็นไปได้
It is but a keepsake now.
แค่ตัวแทนของที่ระลึก
This keepsake cannot be taken as proof of your trustworthiness.
แต่ว่า ตัวแทนของระลึกนี้ไม่ สามารถยืนยันความน่าเชื่อถือของพวกเจ้าได้
One must investigate the claims that you make independently.
คำพูดที่ข้าได้ยินเมื่อกี้ ข้าจะทำการตรวจสอบให้ชัดเจน
This, no doubt, is Mooncarver's very reason for summoning us.
นี่เจ้า ที่เจ้า จับจันทร์ตะวัน ฉายเชิญพวกข้า ก็อาจเพื่อการนี้
Your audience with the Adeptus before you is now concluded.
เอาล่ะ พวก เจ้ากลับไปเถอะ อย่าได้รบกวนข้าเลย
Leave at once, and
ว้าว โอเค วังวนเมคา quest สำเร็จ มีอะไรไหมแถวนี้ ไปเลยออกจาก dungeon เอ quest ต่อไปไปที่โรงแรมหวังชูอิน เดี๋ยวซูม ซูม ซูม จะ warp ไม่ปักหมุด โอเค จุด teleport นะ จากจุด teleport ก็ขึ้นมาตรงนี้ อุ้ย มีอะไรแวบๆ หนังสือสินะ บันทึกการเดินทาง ราชาแห่งหินสาม โอ้ เป็นดาดฟ้า โอ้ สวยงาม
Oh, he's not here?
เอ๊ะ เขาไม่อยู่ที่นี่เหรอ ว้าว วิวสวยงาม
To the blind,
ก็พวกคน เขาสิ่งที่ตาเห็นนั้นใช่เป็นเรื่องจริงเสมอไป
everything may not be as it appears.
โอ้เท่เป็นคนเลยเหรอคราวนี้
A sigil of permission?
Sigil of Permission ดูเหมือนพวกเธอจะเตรียมตัวมาดีนะ
You came prepared. Though this only prevents me from hurting you myself,
ชื่อเซียวเซียวเหรอ
doesn't stop you from getting hurt in other ways.
แต่ว่านี่เป็นเพียงเครื่องรางที่ทำให้ฉันไม่ทำร้ายพวกเธอ ไม่ได้แสดงว่าพวกเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บด้วยสาเหตุอื่นหรอกนะ
Uh,
เออ ฉันไม่ค่อย เข้าใจ
Paimon doesn't get it.
Too much contact with our world is breaking the rules.
การเข้าข้าม มาในโลกของเซียนและอสูรนั้นถือว่าเป็นการละเมิด
Mortal souls are not as robust as those of Adepti,
วิญญาณของ มนุษย์นั้นไม่แข็งแกร่งเหมือน ของเซียน
nor can your blood carry this level of adeptal energy.
และเลือด ก็ไม่สามารถแบกรับความกดดันของบรรยากาศอันเข้มข้นของเซียนได้เช่นกัน
It's for your own good.
เป็นการดีสำหรับพวกเธอที่จะรีบออกไปให้ห่าง
Leave. Now.
Wait a sec, we came here to...
เดี๋ยว สิ พวกเรามาเพื่อ
Ugh!
อ่า น่าโมโหจริงๆ
Paimon's peeved!
คนคนนี้ทำไมเอาแต่พูดอยู่คนเดียวไม่ยอมฟังกันบ้างเลยนะ
All he does is think about himself. Paimon wants to give him an ugly nickname.
อยาก อยากจะตั้งฉายาให้แย่ให้เขา
But if you tick off an Adeptus, the only thing you'll probably ever find in treasure chests is cabbages.
จริงๆ แต่ถ้าล่วงเกินเซียนแล้ว โดนคำสาปให้เปิดหีบ สมบัติออกมา เจอแต่กระหล่ำปีคงแย่แง่แง่เออว่ะ
Blech. <sighs> Guess we should go ask the boss lady of the inn about just how she manages to talk to Adepti.
เออ พวก เราไป ขอให้ภรรยาเฒ่าแก่สอนหน่อยดี กว่า ถามเธอว่าต้องทำยังไง จึงจะสามารถสื่อสารกับเซียนได้กับเซียนได้อย่างราบรื่น โอ้วิวนี้สวยจริง เย่โอ้โอ้โห ดาดฟ้า สูงสุดของโรงแรมใช้ได้เลยเองตรงนี้เวอร์โกเดตสวัสดีค่ะ การแต่งตัวอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ จืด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 โอเคเคยเคยน่าไปแล้ว เกี่ยวกับเซียนตนนั้น
Oh,
โอ้ พวกเธอเจอกับท่านเซียว
you've already met Xiao.
แล้วงั้นเหรอ เซียวหรือว่าเฉาเมื่อกี้อ่านว่าเฉา
Not bad.
ไม่เร็ว นี่หน้านานๆที
Not often he's in a good enough mood to agree to see people.
เขาจะอารมณ์ดี ยังไม่ถึงว่าจะออกมาพบผู้คนอย่างนี้
That's his good mood?
สรุปท่าทางอย่างนั้นคืออารมณ์ดีแล้วงั้นเหรอเนี่ย
Oh yes, the Adepti are very hard to come by.
ใช่สิมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ จะได้พบเซียนหรอก นะ
Many people go their whole lives praying to them, never once actually getting to see one.
บาง คนที่มีศรัทธาแต่ทั้ง ชีวิต ยังไม่เคยเจอเลยก็มี
When the Geo Archon built Liyue,
ในตอน ที่เทพแห่งหินก่อ ตั้งลิยูเอะขึ้นมาน่ะ
he borrowed power from the Adepti.
ได้ขอยืมแรงของเหล่าเซียนด้วย
But most of them only know how to protect Liyue
แต่เพราะว่าเหล่าเซียนส่วนใหญ่น่ะเข้าใจแต่วิธีต่อสู้เพื่อปกป้องลิยูเอะ
by fighting. So for many millennia, it has instead been humans who have led Liyue.
เพราะงั้น ตลอดพันปีมานี้ สุดท้ายก็เลยเป็นพวกมนุษย์ที่ประกอบธุรกิจการค้า ส่วนพวกเซียนก็อาศัยอยู่ที่ข้างนอกนั่น
You really know a lot, huh, boss lady?
คุณ ภรรยาเฒ่าแก่นี่เข้าใจดีจังเลยนะ
<laughs>
ไม่ใช่ภรรยา
It's not boss lady, it's just
เฒ่าแก่ เถ้าแก่ต่างหากก็คือเถ้าแก่นี้เลย
Anyway, seeing as you have the favor of the Adepti,
สรุป ก็คือในเมื่อพวกเธอมี วาสนาได้เจอกับ
things should be a lot easier.
เซียนแล้ว งั้นเรื่องมันก็ง่ายขึ้นเยอะแล้วนะ
Well,
อยากได้คำ แนะนำจากฉันงั้นเห
if you want to know my opinion,
รอ อืม ความจริง
if you keep Xiao in a good mood,
ไปคอย เอาใจท่านเซียว
things should be okay.
มีความสุขก็ได้แล้วนี่ คือต้องตกคำว่าให้ไปแน่เลย ไปคอยเอาใจให้ท่านเซียว อ๋อ ให้อยู่ตรงอยู่ข้างหน้านี้แล้ว ไปคอยเอาใจให้ท่านเซียว มีความสุขก็ได้แล้วนี่
Good mood?
มีความสุขเหรอ
Can't really imagine what a good mood looks like for that vigilant Yaksha.
ท่านยักษ์สา ผู้พิทักษ์ ผู้ยิ่งใหญ่นั่นนึกสภาพตอนที่มีความสุขไม่ออกเลย เฮ้อ
<laughs> Will be interesting, won't it?
น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
Come to think of it,
ความจริงเอง
I've never seen him smile either.
ก็ยังไม่เคยเห็น เขายิ้มเลยล่ะนะ
How about this?
เอาอย่างนี้ละ กัน
You go see the chef for a bowl of almond tofu and a plate of whatever it is you're best at making.
ไปสั่ง อัลมอนด์โตฟูจาก เชฟมาที่หนึ่ง แล้วก็เพิ่มอาหารที่เธอถนัดอีกสักจาน
Almond tofu is one of the few human foods Xiao likes.
อัลมอนด์โทฟูนั่นเป็นอาหารของมนุษย์ที่ ท่านเซียว
The other dish is up to you.
ชอบกินมาก ส่วนเรื่องอาหารที่เธอถนัดก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้วล่ะนะ
Up to us, eh?
อืม ขึ้นอยู่กับ panyapin เหรอ เธอถนัดทำอะไรที่สุด
Hmm.
นะ
What do you think you're the best at cooking?
อะไรเดีย Satisfy สลัดมันดูง่ายไป เอามาหา มามันจูซากะฮอตไพโลสลาม ฮะ เมนูนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน แสดงว่าต้องก็ต้องเอาที่เมนูที่เราเคยทำใช่ไหมแสดงว่าไอตัวข้างล่างนี่เป็นตัวหลอกนะครับ เพื่อให้เราเลือกอันบนให้ถูกต้องนั่นเอง Satisfying Satisfying salad ละกัน
Really hard to screw that one up, right?
เป็นอาหารที่ทำได้ ง่ายๆงั้นสินะ เก็บไป แต่จริงน่าจะเลือกอีกอันหนึ่งเนาะ เผื่อเผื่อได้เรียนรู้เมนูใหม่ นี่ไงมีอัลมอนด์โตฟูนะ ตอนนี้มีอยู่แค่ศูนย์โอเคต้องไปซื้อจริงด้วยนะครับ โอเค ส่วน Satisfying Salad เรามีอยู่แล้วนะ ยี่สิบเอ็ด โอเค ห้องครัวโรงแรม สวยงาม อยู่นอกระเบียงเลยฮะ หยานเสี่ยว
Can't you see I'm on a break, kid?
ไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังพักอยู่อย่ามารบกวนเวลาพักสิ
Scram.
เออ อัลมอนด์โตฟู
Scram!
อย่ามารบกวนเวลาพัก
Whoa. This chef guy's service is about as good as that Wagner guy's back in Mondstadt.
เออพวกคนนี้มารยาทดีพอๆกับ คุณแวกเนอร์ช่างตีเหล็กที่มอนสเตดเลยนะ คุณโกเดตเป็นคนสั่งอาหารน่ะ
<sighs>
เออ
I see.
อย่างนี้นี่เอง
If it's for the boss, then guess I don't have a choice now.
ถ้าเถ้าแก่ บอกให้มาก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ
Do but my heart's not really in it right now.
แต่น่าเสียดายตอน นี้ฉันมีแต่ใจ
Not enough to make a dessert as painstaking as almond tofu.
แ ต่ยังไม่มีแรง จะให้ทำของหวานที่ละเอียดอ่อนอย่างอัลมอนด์โตฟูน่ะ คงเป็นไปไม่ได้หรอก
And why is that?
ทำไมกันล่ะ
A fencer's hand must be steady.
มือของนักดาบนั้นต้องมีความ
So too must the hand of a chef.
นิ่งมือของกุ๊กอย่างพวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละ
But my hands,
แต่ว่าตอนนี้มือของฉัน
I'm...
ขอโทษที นะ
They're not steady.
มันไม่ค่อยนิ่งนะ
Because, uh,
เหตุผลเหรอ
a, a traveler once told me that this inn
ก็ เพราะว่ามีลูกค้าเล่ากันว่าที่โรงแรมนี้มีผีสิงนะสิ
is haunted.
อ่าผี
And then just now, just now, in the kitchen,
แถมยัง เพิ่งจะมาเมื่อกี้นี่เอง
I saw something.
เมื่อกี้ฉันอยู่ในครัว
Something not right.
ก็มองเห็นเหมือนกัน อะไรบางอย่างที่มันแปลกๆ
This chef looks so intimidating,
กุ๊กคนนี้ดูท่าทางโห ดๆ แต่ พอพูดถึงเรื่อง
but speak of ghosts and he becomes weak.
พวกนี้ น้ำเสียงก็อ่อนเปลี้ยไปเลยนะ
I keep thinking,
สรุปก็คือ
even Wangshu Inn isn't safe.
พอคิด ว่าแม้แต่หวังชูอิน
I,
ก็ไม่ปลอดภัย
I can't keep a steady hand for something like almond tofu.
แล้วมือของฉันที่จะต้องใช้บดอัลมอนด์หวาน ก็เลยไม่นิ่งไงล่ะ
All right, in the name of high-quality almond tofu,
เอาล่ะ panyapin เพื่อคุณภาพที่ดีที่สุดของอัลมอน ด์โตฟู
we need to go check this kitchen out.
พวกเราไปดูที่ครัวกันเถอะ จ้า กลับไปกลับมา ใกล้แล้ว มีอะไรเหรอ มีตัวอะไรลือ อ้าออกเข้ามา ให้ถึงจุด
Doesn't seem to be anything.
ที่นี่ ที่นี่ดูเหมือนจะมีทุก
Uh,
เออ
uh.
เออ นั่นวิญญาณเด็ก อ้า ไปต่อ อ้าว หายไปไหนแล้ว โอเค ไปตามตำแหน่งเฟส โอเค อ๋อ คุยกับยานเซียว เหมือนเดิมนะ
What?
ฮะพวกเธอเห็น
Uh, you saw it too.
พวกเธอก็เห็นใช่ ไหม มีผีจริงๆด้วย
There really is a ghost. What?
นี่
How could I?
นี่มันเป็นเรื่องดีได้ยังไง
Okay, so he's useless now.
เขาไม่ไหว แล้วทำไงต่อดีล่ะ
What? Forget it.
ช่างเถอะพวกเราไป
Let's just go see the boss lady again.
ถามภรรยา เจ้าของโรงแรมกันเถอะ โอเค โอ้ มา
<laughs>
เออ เรื่องแค่นี้ทำเป็นกลัว
Scared of something so insignificant.
เสีย แรงที่เคยเป็นถึงจอมโจรผู้เหี้ยมโหด
Hard to believe.
You don't seem that afraid of ghosts, boss lady.
ดูเหมือน คุณโกเดตจะไม่ได้กลัวผีเท่าไหร่นะ
Gods and ghosts.
เทพหรือผีอะไรพวก นี้เนี่ย
I've seen it all before.
ฉันเจอบ่อยแล้วล่ะ
Come to think of it,
ว้าว อ่า จะว่าไป แล้วเหมือนว่าคนอื่นจะไม่รู้
others don't seem to know there's an Adeptus here at the inn except for the boss lady.
ว่ามีเซียน มาปรากฏตัว ที่โรงแรมงั้นสินะ แต่ว่าคุณโกเดต
Shh. Say any more and you'll be divulging my little secret.
บอกไว้ก่อนเลย นะ นี่ถือ นี่คือถือเป็นความลับเล็กๆน้อยๆของฉัน
Right.
เอาล่ะ ยัง ไงพวกเรา
Best you two be off.
ลองดูกัน สักตั้งเถอะ
Go see to it that that little ghost doesn't go scaring anybody else.
ผีน้อย นั่นจะไม่ จะได้ไม่มาทำให้ทุกคนกลัวอีก
Not that I'm ordering you around.
เรื่องนี้จะว่ากันไม่ได้หรอก
It's like the Adeptus said.
ก็อย่าง ที่เซียนตอนนั้นพูดนั่นแหละ
Mortal souls are not as robust as those of the Adepti.
วิญญาณของมนุษย์น่ะไม่แข็งแกร่งเท่ากับเซียน
So as not to be harmed when dealing with the Adepti,
เพื่อที่จะไม่ได้รับบาดเจ็บ ในตอนที่ติดต่อกับ
you can start by practicing with that ghost.
เซียนงั้นก็เริ่มจากหัดติดต่อกับเจ้าผีน้อยนั่นก่อนแล้วกัน ไม่มีปัญหา
But how should we persuade the
แต่จะเกลี้ยกล่อมผีได้ไงกันล่ะ
ghost?
There is a calligraphy painting in the inn known as the Witness Sigil.
ที่โรงแรม มีรูปภาพอยู่ใบ หนึ่ง มันมีรูป ของผนึกปราบ
It's been in circulation for over a thousand years.
อสูรของลิเยเมื่อพันปีก่อน
Go take a look at it.
จะไปดูหน้าตาของมันก็ได้นะ
Once you have,
จากนั้นก็ไป หาสถานที่ที่
look for a place outside where you can see the exact same Witness Sigil formation.
มองเห็นผนึก ปราบอสูรที่สมบูรณ์ได้ ที่แถวบริเวณรอบๆโรงแรมดูแล้วกัน ว้าว โอเคไปทางไหนต่อ รูปแขวน โอเคข้างบน วู้ข้างบนนู้น โอเครูปนี้เหรอ โอเคตรวจเช็คผนึกปราบอสูร เหมือนเป็นรูป ตัวอักษรจีนโบราณนะแล้วเป็นรูปพัด ทีนี้โอเค ค้นหาสถานที่เห็นผนึกปราบอสูรที่สมบูรณ์ได้ ก็เหมือนเป็นเขาอะไรสักอย่าง ลงข้างล่างเหรอ ลงลงข้างล่างยาวไปสิ โอเคข้างนอกตรงนี้เลยโอเค เลย อ๋อหินนี่เหรอ นี่ไงเป็นรูป โอเคแล้ว ก็คือค้นหาสถานที่ที่เห็นผนึกที่สมบูรณ์ได้ โอเคนี่ก็มีอ๋อ อ่า นี่ไงโอ้ดีจังเข้าใจเล่นนะมันแบบว่า เออ อืมมี มีหินสามก้อนเรียงกันไปนะครับแล้วไงต่อทำไม ถึงพื้นที่ quest แล้ว ค้นหา ก็อยู่จุดนี้ไง แล้ว ไม่เลยไปอีกเหรอ ถ้ามีซีรีตรงนี้ แต่เหมือนเราจะออกจากเขต quest แล้วล่ะเอาซีรีตรงนี้ก่อนละกัน มันไม่มา
Welcome.
ล่ะ
Take a seat, please.
อ๋อแท่นี้ไง สังเกตนานละ เกมีกล่อง เกกลับไปที่เดิม โอเคต้องยืนให้ตรงใช่ไหม อ๋อ ต้องให้ตรงเป๊ะเป๊ะเลยเหรอ
There she is! So scary!
อ๋อออกมาแล้วน่ากลัวจริงๆเป็น
Quick, you!
พิน
You grab her!
เนื่องจากเธอคนนั้นต้อง พึ่งเธอแล้วแหละ
She's trying to get away!
อ่าเธอหนีไปแล้ว
We have to follow her!
คง ต้องตามไปแล้วนะ
If it's as the boss lady said, she won't disappear like last time!
โอเคไป ตรงนี้ก็มี silk flower แล้วนะ แต่เราก็มีเยอะแหละ โอเคไปต่อ ไปแล้ว อ่านี่เหมือนเป็นชุด
Uh, she doesn't know when to give up.
อ้าว โอ
This old decrepit ruin guard.
้ ดูนฮันเตอร์นะ เป็นแบบหุ่นยนต์เครื่องจักรที่ชำรุดหรือเปล่า
Surely it's not possessed.
ไม่เห็นจะชำรุดเลย ผมมันอยู่สูงอ่ะ ไม่ให้โอเค ลงมา กระจายพลังธาตุ
No escape!
โอเค มีข้อมูล ดูข้อมูลก่อน ศัตรูใหม่ รูนฮันเตอร์ เครื่องจักรโบราณที่ยากต่อการรับมือสุดๆ โดยเฉพาะเมื่อมันลอยอยู่บนอากาศ หากสามารถโจมตีมันกลางอากาศให้เปิดเผยแกนกลางส่วนหัวออกมาได้ละก็ เออ ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ จริงที่จุดสำคัญนะ โอ้ย เดี๋ยวปล่อยตัวรวมก่อน
Bet you can't keep, bet you can't keep up with me.
โอ้ย โอเค โอ้ย
That's cheating.
โอ้ย เรียนแรงครับ โอเคใช้โนเอล
As a dutiful maid would.
ดาบแสง เออ ใช้ได้ดีเหมือนกันเนี่ย น่าเปลี่ยนโนเอลตั้งแต่ฮิริเคิลพี่ใหญ่ป่วยฮิริเคิลน้องสองมองมา
Silly <sighs>
แฮ่แฮ่เออในที่สุดก็จับเธอได้ทีได้เอาเหนื่อยเลยฮิริเคิล
Silly Billy
น้องสามเก็บยาฮิริเคิลน้องสี่เอามาตุนอะไร วะ
Haunting things isn't nice!
มาเที่ยวหลอกคนอื่นมันไม่ดีนะเจ้าหนูเธอ เข้าใจหรือเปล่า
Little girl, are you listening?
เฮลิเคิ
Chili
ลน้องห้าตายแล้วเฮลิเคิลน้องหกลุกขึ้นมา
Now listen here, young lady!
อะไรวะ น้องฉันหรือเปล่าเนี่ย
Oh,
เออ
okay.
ก็ได้ หนูจะไม่ไป
Dusky Ming won't tease the travelers at the inn anymore.
แกล้งพวกเขา พวก แขกในโรงแรมแล้วล่ะครั้งหน้าเปลี่ยนเป็นให้พี่ไป
Next time,
บินมาเล่นกับ
you can come play with Dusky Ming.
หนูแทนละกัน <laughs> สยองเลย
If you don't come and play,
ถ้าพี่ไม่มาแล้วก็ถ้างั้นหนูจะไป ฝ่ายไปหา
Dusky Ming will come find you.
พี่เอง โหดไปหน่อยไหม เล่นเล่นกันหนักเหนอะเฮเลเคอร์เฮเลเคอร์น้องห้าเป็นอะไร โอเคสำเร็จ เวส เกือบไม่ไหว กลับไปที่หวังชูอิน ยานเซียว
What? You,
อะไรนะ คุณได้ยินจาก
you really got the ghost to promise to stop haunting the inn?
ปากของผีว่า จะไม่มาหลอกหลอนอีกแล้วนั่นเหรอ
<laughs>
เยอะไปเลยนะคนเนี้ย
Wow, you really are. I am in your debt.
ฉัน ยานเซียวขอนับถือ
Please, wait a moment.
รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะทำอัลมอนด์โตฟูที่อร่อยที่สุดให้
I'll make you the smoothest,
เลยรับรองว่าคุณ
silkiest bowl of almond tofu.
จะต้องชอบแน่ๆจ้า
Haha, my hands are steadier than ever now that she's gone.
อ่ามันดีสุดๆไป เลยที่กลับมารู้สึกว่ามือนี่อีกครั้ง เย่ได้ สูตรพิเศษ นะ แสดงว่ามีเมนูใหม่เหรอ ก็มีอยู่แล้วนี่นะอัลมอนด์โตฟู อ๋อแสดงว่าเรา ได้เคยได้ทำอัลมอนด์โตฟู เป็นสูตรอาหารมาได้แล้ว แล้วก็ได้ซ้ำใช่ไหมสูตรอาหารครั้งนี้ เก็บไปไหนต่อ เออขอเติมพลังก่อนรู้สึกพลังไม่ เต็มนะ
Let me guess where you're from.
ไป ก็อยู่แถวนี้นี่นะ คุยกับเซียวอ๋อคุยอีกที่นึงเหรอ เฮ้ยเซียวอ๋อเซียวคือดาดฟ้า คือเทพ โอเค โอเคเซียว
You two,
พวกเธออีกแล้วเหรอ
again.
Wait, don't go disappearing again!
รอเดี๋ยวครั้ง นี้อย่าเพิ่งรีบหายตัวไปนะ
What's this?
นี่คือ
It's your favorite almond tofu,
นี่คืออัลมอนด์โตฟู ที่เธอชอบที่สุดไงล่ะ
as well as this distant traveler's best dish, a satisfying salad.
และอีก จานก็เป็นอาหาร จานเด็ดของนักเดินทางท่านนี้ สลัดที่แสนอร่อยจากเทพแห่งสายลม
Quick, tell him everything before he finishes eating.
ไปที่ไปที่แล้วเข้าอาศัยจังหวะตอนที่เขากำลังกินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังซะ
Rex Lapis.
ราชาแห่งหินถึงกับตกอยู่ ในสภาพอย่างนี้
How could this be? I
ฉันคิดไม่ถึงเลย
can't imagine it.
ไม่ว่ายุค สมัยจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน
Though times have changed,
ฉันก็ ยัง
I've never imagined a Liyue without him.
ไม่เคยจินตนาการถึงเรื่องที่ลิเยจะสูญเสียราชาไปเลย
The ruling Qixing.
ชีซิง
Just what role have they played in this?
ชีซิงที่เคยปกครองเหล่ามนุษย์อยู่กำลังจะทำ อะไรกันแน่นะ
<sighs> I will seek Mooncarver,
ฉันจะไปหาเจ้า
Mountain Shaper, and Cloud Retainer.
ดาบจันทร์ตะวันฉายเจ้าบงการภูผา
It is time they too made their decisions.
เจ้าวังวนเมฆาผู้เป็นเทพทั้งสามถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องตัดสินใจแล้ว พวกเซียนจะไปสอบสวน ชีสิงงั้นเหรอ พวกเซียนจะ
Adepti do not turn on their responsibilities.
ไม่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ
I have my reasons to not want to be tainted by the mortal realm, but
ถึงแม้ฉันไม่อยากลง ไปแปดเปื้อนกับโลกของมนุษย์ แต่ท้ายสุด แล้ว
responsibilities are responsibilities.
หน้าที่ก็คือหน้าที่
Our god is the god of contracts, after all.
เพราะว่าเทพของพวกเรา ก็ยังเป็นเทพแห่งพันธสัญญาอีกด้วย
Wait, Paimon still has one last question.
รอเดี๋ยว นะ ฉันยังมีคำถามสุดท้ายอีกข้อ
Hmm?
หืม
That
นั่นน่ะหนู น้อยหมิงนั่นน่ะสรุปแล้วเป็น
little Ming, she's...
When conquering demons, on occasion,
ในตอนที่ปราบมารและ กำจัดอสูร
you can come across spirits who have never hurt anyone,
ก็มีบางครั้งที่เจอวิญญาณที่ไม่เคยทำร้าย มนุษย์ เลยสักครั้ง
yet are also not yet able to be moved on.
แต่ก็ไม่สามารถไปสู่สุคติได้
So I asked the innkeeper and the boss if they could keep her here for a time.
เพราะงั้นก็ เลยขอให้ เถ้าแก่กับผู้จัดการ โรงแรมช่วยรับไว้ดูแลสักพักหนึ่งน่ะ
So really,
ที่แท้หวังชู อินก็ช่วยดูแล
Wang Shu Inn was looking after her.
ไว้เองเหรอเนี่ย ขอบเขตการบริการ
Really keeping a wide range of business going, huh?
ของโรงแรมแห่ง นี้มันกว้างเกินไปแล้วมั้ง เหมือนนั่นเลยนะ ลูน่า โฮเทลลูน่าเลยไหม เกมล้างผจญภัยยี่สิบสี่แล้ว เกมมีอะไรตรงนี้ ดูนั่น อะไรอะท่อข้างในอ่างอันนี้มีหินก้อนใหญ่อยู่นี่น่าจะเป็นหินประดับสวนแล้วมั้ง แต่ปกติหินประดับสวนจะถูกวางประดับไว้ในสวนไม่ใช่หรือไงทำไมมาเอาไว้ ในนี้กันนะ เอ๊ะมีของแปลกๆวางอยู่บนยอดของหินประดับสวนสวนด้วยนี่นา ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างอืมน่าสนใจ งั้นในเมื่อเราต้องกำลังออกเดินทางกันอยู่ตอนอยู่ที่ริเอก็ลองดูภูเขาที่คล้ายกันกับหิน ประดับสวนนี่ดูแล้วกันอ๋อเหรอ ถ้าเจออะไรแล้วก็ แบบนั้นก็เยี่ยมไปเลยอืมเหมือนลายแทงสมบัติเหรอ ก็คือมีหินแบบนี้ที่เหมือนคล้ายๆ อะไรอ่ะมีจิ้มเข้าไปตรงกลางแล้วก็มีวิบวับอยู่ตรง ตรงจุด นั้นอะไรวะ ดูสักหน่อยไหมมีตรงไหน โอเค วิวตรงนี้ไม่มี โอเคก็จำไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคไปที่ quest นะ นี่ ยู เอ ใช่ไหม แต่ขอเติมพลังก่อน เทพแห่งดิน อ๋อ นี่ โอเคต้องยืนอยู่สักพักนะถึงจะให้มันขึ้นแสงสีเขียวอะมันถึงจะพลังเต็ม โอเคได้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะถวาย สิบทับสิบสอง เวลสี่นะ ไปต่อที่ริยูเอะ ไหนใกล้กว่าอันนี้โอเค